ในด้านหนึ่งโควิดก็กระทบชีวิตคนทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าไปดูผลที่อยู่กับธรรมชาติพบว่าธรรมชาตินั้นเกิดการฟื้นตัวนะครับเพราะว่าคนนั้นไม่ค่อยเดินทางออกมาท่องเที่ยวอย่างนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับมีโอกาสที่จะไปเที่ยวชมความสวยงามใต้ท้องทะเลในจังหวัดกระบี่ไปพบว่ามีสัตว์น้ำหายากนั้นปรากฏตัวให้เห็นมากขึ้นครับ ภาพความสวยงามของท้องทะเลบริเวณเกาะยาวาซัมใกล้กับหมู่เกาะปอดะตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ที่นางสาวปรัญญาพันตาจิตครูสอนดำน้ำนำเที่ยวบันทึกไว้ขณะนำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและไทยมาท่องเที่ยวดำน้ำลงไปสัมผัสความสวยงามใต้ท้องทะเลหลังเปิดให้ท่องเที่ยวภายใต้มาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็มีปลาคางเหลืองจำนวนมากว่ายน้ำเกาะกลุ่มกันมา นอกจากนั้นยังมีปลาฉลามเสือดาวครับยาวกว่าหนึ่งเมตรและอีกตัวยาวสองเมตรซึ่งก็เป็นสัตว์หายากเริ่มกลับมาให้เห็นครับ นางสาวปรัญญาบอกว่าทะเลจังหวัดกระบี่ในช่วงสถานการณ์โควิดมีความสวยงามมากครับโดยหลังเปิดให้นักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งมาสัมผัสใต้ท้องทะเลโดยทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบสองเข็มหรือแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มและต้องตรวจโควิดไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงซึ่งในส่วนของไกด์แล้วก็เรือนำเที่ยวอันนี้ต้องตรวจทุกทริปที่ออกรับบริการนะครับส่วนโครงการกระบี่แซนด์บ็อกซ์ เจ็ดบวกเจ็ด ซึ่งก็จะเริ่มปลายเดือนนี้ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมมากขึ้นครับ